คนไทยสูญเสียปีสุขภาวะรวมกว่า สิบแปดจุดห้า ล้านปีส่วนใหญ่จากการตายก่อนวัยอันควร คนไทยทั้งประเทศสูญเสียปีสุขภาวะรวมกว่า สิบแปดจุดห้า ล้านปีร้อยละ เจ็ดสิบสอง เป็นการสูญเสียจากการตายก่อนวัยอันควรได้แก่การบาดเจ็บทางถนนหลอดเลือดสมองและเบาหวานโดยเฉพาะวัยทำงานทั้งชายและหญิง นพ.รุ่งเรืองกิจผาดหัวหน้าที่ปรึกษาระดับกระทรวง นพ.ทรงคุณวุฒิระดับ สิบเอ็ด และประธานคณะกรรมการมีอู Intelligence Unit กระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าแผนงานพัฒนาดัชนีภาระโรคแห่งประเทศไทยและมูลนิธิเพื่อการพัฒนานโยบายสุขภาพระหว่างประเทศได้ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องศึกษาประเมินภาระโรคและการบาดเจ็บของประชากรไทยในการศึกษาและสำรวจครั้งล่าสุดพบว่าคนไทยทั้งประเทศสูญเสียปีสุขภาวะ Disability Adjusted Life Year รวมกว่า สิบแปดจุดห้า ล้านปี ซึ่งจำนวนปีที่สูญเสียไปอย่างน่าเสียดายนี้เพราะสุขภาพที่ไม่ดีพิการหรือเสียชีวิตก่อนวัยโดยกว่าร้อยละ เจ็ดสิบสอง เป็นการสูญเสียจากการตายก่อนวัยอันควรจากกลุ่มโรคไม่ติดต่อเรื้อรังได้แก่การบาดเจ็บทางถนนโรคหลอดเลือดสมองและโรคเบาหวานพบสูงสุดในกลุ่มอายุ สี่สิบห้าถึงห้าสิบเก้า ปีทั้งในเพศชายและหญิงซึ่งเป็นกลุ่มวัยทำงานโดยในเพศชายสูญเสียจากการบาดเจ็บทางถนนสูงสุดรองลงมาคือโรคหลอดเลือดสมองและโรคเบาหวานส่วนในเพศหญิงพบการสูญเสียสูงสุดจากโรคเบาหวานรองลงมาคือโรคหลอดเลือดสมองและการบาดเจ็บทางถนนนอกจากนี้ยังพบการสูญ เสียปีสุขภาวะจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี วัณโรครวมถึงโรคมะเร็งชนิดต่างๆอีกด้วย นายแพทย์รุ่งเรืองกล่าวต่อว่าจากผลการศึกษาจึงมีข้อเสนอเชิงนโยบายในการเร่งรัดดำเนินการเพื่อลดความสูญเสียที่เกิดขึ้น สาม ประเด็นคือเรื่องการบาดเจ็บทางถนนทุกภาคส่วนต้องให้ความสำคัญและปรับมาตรการให้มีประสิทธิผลมากขึ้น โดยมุ่งเน้นลดปัจจัยเสี่ยงทั้งการตรวจวัดความเร็วการตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์การบังคับใช้หมวกและเข็มขัดนิรภัยในการขับขี่ส่วนเรื่องโรคหลอดเลือดสมองและโรคเบาหวานที่มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นจากการเป็นสังคมสูงอายุสสสควรร่วมมือกับเครือข่ายเร่งสร้างเสริมสุขภาพให้กับประชาชนเพื่อป้องกันหรือชะลอการเกิดโรคโดยลดปัจจัยเสี่ยงจากบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และส่งเสริมการบริโภคอาหารที่เหมาะสมโดยที่กระทรวงสาธารณสุขและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เร่งและเน้นย้ำเรื่องมาตรการในการคัดกรองผู้มีความดันโลหิตสูงและน้ำตาล ในเลือดสูง เพื่อนำผู้ที่พบว่าป่วยเข้ารับการรักษาและรับคำแนะนำในการปฏิบัติตัว สำหรับภาระโรค Burden of Disease เป็นการวัดสถานะสุขภาพของประชากรโดยประเมินจากภาระความสูญเสียทางสุขภาพเป็นหน่วยของการสูญเสียปีสุขภาวะ Disability Adjusted Life Year Dollars ประกอบด้วยความสูญเสียจากการตายก่อนวัยอันควร และความสูญเสียจากความเจ็บป่วยและพิการ ถือเป็นเครื่องชี้วัดที่สะท้อนปัญหาสุขภาพของประชากรได้ครอบคลุมทั้งการตายความเจ็บป่วยความพิการ ซึ่งเป็นประโยชน์ในการจัดลำดับความสำคัญและการวางแผนการลงทุนทางสุขภาพรวมทั้งประเมินผลลัพธ์ทางสุขภาพของประชากรในช่วงเวลาต่างๆ โดยจะมี หาระศึกษาและประเมินทุกห้า ปี